จ้าจ้าอยากได้ถูกตอนนี้กำลังมาดูที่ ไอ้ ที่ไปท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้าแถวก่อน เดี๋ยวเข้าแถว พากันมาจองสถานที่ไปเที่ยวนะคะได้ลดราคาตั้ง 1,400 นะสำหรับคนไทย จาก 4,200 ค่ะเหลือ ไอ้ 2,800 นะเพื่อนๆ นี่อยู่ใกล้ซอยบ้านคุณพี่ด้วยนะซอยเดียวกันกับบ้านคุณพี่อู้ด้านบนเป็นภูเขาป้าเพิ่งสังเกต ที่บ้านพักคุณพี่นะ มารอรถจะเอา <laughs> ไปลงเรือค่ะนั่นสงสัยรถคันนั้น สถานที่สวยงาม ป้ามาดูพามาดูดอกไม้สวย ปลูกต้นไม้ประดับ ดีดี ดูดอกไม้สวยค่ะ ที่เคาน์เตอร์โรงแรมนะคะ มีตุ่มมีตรงโน้นเป็น ป้าคิดว่าเป็นกอหญ้านะ เป็นกอหญ้าแล้วก็มาทำเป็นโคมไฟ ที่จะ นั่งรถ ใน นั่งรถ ชมเมืองค่ะ เดี๋ยวจะไปลงเรือกัน รถตู้มารับผู้โดยสาร บ้านบนภูเขาสวย บ้านบนภูเขามีแต่คน มีสีคน <laughs> นักการเมือง มารถตู้เที่ยวชมเมือง พัทยาก็จะไป ลงเรือกัน นี่เราอยู่ข้างบนภูเขาที่เราเห็นเมื่อกี้นี่
ครับพรุ่งนี้ครับ
กลับพรุ่งนี้ค่ะ
ไป ขอนแก่นหรือว่าไป สวีเดน
ไม่ไป จะไปขอนแก่นไปพักที่พัทยาก่อนค่ะ อ๋อมีคอนโดที่พัทยา แล้วก็ค่อยไปขอนแก่นยาวเลยค่ะ มาเที่ยวอย่างเดียวคราวนี้ <laughs> ไม่ทำบ้านไม่ทำอะไรแล้ว เหนื่อย มาเที่ยวอย่างเดียวค่ะ เราจะไป ขึ้นเรือตรงที่ภูเก็ตนะคะ ไอ้รถตู้มารับไอ้ ที่ป่าตอง ไปขึ้นเรือตรงโน้น เที่ยวแถวภูเก็ต เราขึ้นรถมาถึงภูเก็ตแล้วค่ะนี่เมืองเก่า สงสัยใจกลางเมือง
ใจกลางเมืองครับ
อ๋อ มาไอ้จากไอ้ รถตู้ไปรับที่ป่าตองมาขึ้น เรือที่ภูเก็ต มาถึงที่ขึ้นเรือแล้วค่ะ
Our boat very nice and very good catamaran. Yeah, this boat catamaran.
อาหารเช้าให้กินด้วยค่ะ
Water bookcase,
ที่จะ ลงเรือนะคะ
Marquis and fin.
มีกาแฟให้ ด้วย
Not service on the boat, everything. Million years
เขามีอาหารเช้าให้กินด้วย
And after that, the movement from the earth.
นี่ค่ะ อาหารเช้านะ
Movement from the earth.
ก่อนจะ ลง
The first one.
เรือ นำเที่ยว
And the first one, we living from here direct to Thai Island.
นี่คืออาหารเช้า มีกาแฟ
To the first stop
ให้
in
นี่อธิบายเรื่อง
minutes.
จะลงเรือ
Thai Island. Thailand, what are we doing? Thailand enjoy. Yeah. We are bringing water.
เรือออกแล้วค่ะเพื่อนๆ
We have later, and then
เรือออก
our captain.
จากท่าแล้ว
Clap your hand for our captain. Thailand here. Yeah. We have Thailand here.
เรือออกแล้วค่ะ
When you use Thailand after use, up, up, up like this, we have fresh water, right?
<laughs>
When we swim and snorkeling, we have shower behind of the boat, right? Today, very good and very nice for swim and snorkeling.
เรือออกแล้วค่ะ
More than 1,000 fish in the water. Very good for memory. On the beach, swimming, snorkeling, looking, sizing the best of the best. Could you please?
คนนี้สะอาดเพื่อนๆ เรือขับเร็วๆเพื่อนๆจะเมาขึ้นแล้วดู น้ำสวยๆด้วยค่ะ น้ำสีสวยมากเลย ดูพระอาทิตย์ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วค่ะ สงสัยไปกินข้าว ไปกินข้าวพักไอ้ ที่หาดไข่ในค่ะเพื่อนๆ นี่เกาะอีกที่หนึ่งค่ะ
Nu är vi i Färöarna. Det är lite folk som badar här. Och där tror jag min badar.
คนนี้สะอาดเพื่อนๆ เรามาอยู่จอดครั้งที่หนึ่งเกาะไอแลนด์นะเพื่อนๆ เขาบอกไปเล่น สกีไหมโอ้ ไม่ไหว นี่เกาะที่หนึ่งนะคะเกาะแรก โอ้สวยงามมาก ถ้าจะเล่นนี่ก็เสียตังหากนะเพื่อนๆ โอ้สวยงามมาก ที่ได้เจอ มาถึงเกาะที่สองนะคะชื่อเกาะบัมบูไอส์แลนด์ น้ำสวยมากจริงๆค่ะ สวยมากจริงๆเพื่อนๆ นี่เป็นเกาะ ไอ้พักทานอาหารค่ะ ป้าจะพาดูตรงนี้นะ ได้เลยอ๋อ ลืมให้หันแกหันหน้ามา
С той стороны подходите.
สาวสวยทำกับข้าวให้ของป้าสองชุดนะ
Уважаемые гости, с той стороны садиться можно где угодно.
นี่ค่ะ อาหารไม่เผ็ดนะเพื่อนๆน่ากินน่ากิน
Вот сюда.
น่ากินน่ากิน
Да, следующая остановка.
มีเลี้ยงข้าวเที่ยงด้วยค่ะ มี ซุป
Nu är vi i Färöarna. Det är lite folk som badar här.
Och där tog jag min badar.
เรือ เราลำใหญ่กว่าเพื่อนต้องไปจอดไกลๆแล้วค่อยถึงเวลาค่อยมารับ <laughs> นี่ค่ะ สีชมพูใหญ่กว่าเพื่อน ป้าได้เล่นน้ำอยู่นะ ได้เล่นทะเลอยู่ค่ะ นี่ค่ะอุ้ย